อดีตคู่จิ้นตกเป็นข่าวลือออกเดทหรืองานนี้จะขยับสู่คู่จริง สองซุปตาร์ดังเกาหลีอย่างลีมินโฮและคูฮเยซอนตกเป็นข่าวลือการออกเดทเพราะแหวนเป็นเหตุ เมื่อเร็วๆนี้ลีมินโฮและคูฮเยซอนมีข่าวลือว่ากำลังออกเดทกัน เมื่อมีรูปถ่ายของพวกเขาที่ถูกกล่าวหาว่าสวมแหวนคู่ปรากฏบนโลกโซเชียลมีเดีย การคาดเดาเกิดขึ้นหลังจากที่นักแสดงสวมแหวนในงานกิจกรรมในประเทศไทยวันที่ 5 สิงหาที่ผ่านมา เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วแหวนวงนี้ดูคล้ายกับแหวนที่คูฮเยซอนสวมมาก่อน อย่างไรก็ตาม ข่าวลือดังกล่าวไม่มีการยืนยันใดๆ เป็นเพียงการคาดเดาของแฟนๆเท่านั้น ขณะเดียวกันก็มีผู้โต้แย้งว่าอาจจะเป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญ เพราะแหวนลักษณะนี้เป็นเครื่องประดับที่ได้รับความนิยมในเกาหลีใต้ โดยในอดีตลีมินโฮและคูฮเยซอนเคยมีข่าวลือเรื่องการออกเดทหลังจากที่พวกเขาแสดงในเรื่อง Boy Over Flower ข่าวลือเริ่มแรงขึ้นหลังจากที่นักแสดงสาวเปิดเผยว่าเธอมีความสัมพันธ์ลับกับดาราชาย ในเวลานั้นชาวเน็ตต่างคาดเดากันว่าหนุ่มคนนั้นคือลีมินโฮ แต่อย่างไรก็ตามทั้งสองไม่เคยออกมาพูดถึงความสัมพันธ์ของพวกเขาเลย และหลังจากซีรีส์ในปี 2009 ลีมินโฮยอมรับว่าเขาเคยออกเดทกับซูจีและพัคมินยอง ในขณะที่คูฮเยซอนต้องผ่านการหย่าร้างที่ยุ่งเหยิงและยาวนานกับอันแจฮยอน